สูตรทดลองออกโบราณ เก้าศูนย์ห้า มาเต็ม สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของสูตรทดลองออกมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนของสำนักเลขประมูลกันก่อนนะครับสำหรับสำนักเลขประมูลนะครับก็ให้ชุดนะครับสามฟันนะครับชุดสามตัวนะฮะก็จะมี ห้าศูนย์สาม สามศูนย์สอง ห้าสามสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามเก้านะครับจะสังเกตว่าจะเน้นไปที่สามนะครับท่านผู้ชมครับต่อมานะฮะผมพามาดูในส่วนของ สิบ อันดับนะครับเลขลอตเตอรี่นะครับที่ดังนะครับก็น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับลอตเตอรี่โอเคนะครับก็ชุดสองตัวนะฮะก็จะมีหก เจ็ดนะฮะเจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า สอง สาม แปด หก แปด เจ็ด หนึ่ง หก สาม แปด ห้า สอง เก้านะครับก็ถือว่าตัวเลขจะเน้นไปทางที่เจ็ดแล้วก็ห้าแล้วก็หกนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะฮะมาดูสำนักที่น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับก็คือรัฐบาลไทยนะครับวิ่งรูดสองเน้นๆนะฮะชุดสองตัวก็จะมี สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม แปดนะฮะและชุดสามตัวนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สาม สอง แปด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด เน้นไปที่ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับลงชื่อนะครับก็คือแอดหมีนะฮะท่านผู้ชมต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับย้อนหลังของสูตรทดลองออกนะครับที่นะครับผมคำนวณออกมานะครับก็ถือว่ามีตัวเลขไปวิ่งเข้านะครับที่มีในรางวัลที่หนึ่งนะครับจำนวนสี่ตัวด้วยกันนะครับส่วนนะครับในตัวด้านหลังนะครับก็มีด้วยกันนะครับก็คือ เก้าศูนย์ห้า นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงนะครับการระบาดที่นะครับผลสธแจ้งออกมาจากการสวอปและการตรวจ เอ ที เค นะครับจำนวนนะครับผู้ป่วยนะครับเยอะขึ้นนะครับก็มีการ work from home นะครับก็ชวนนะครับญาตินะครับเปิดดูช่องคลิปวิดีโอของหนูนะครับท่านไม่ต้องไปไหนนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมก็จะหามาติดหน้าจอฝากทุกท่านทุกท่านเลยนะครับมาดูนะครับสูตรโบราณทดลองออกนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์สี่นะครับต่อมานะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับที่ผมคำนวณนะครับก็คือศูนย์หกนั่นเองนะท่านผู้ชมต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะครับสูตรโบราณนะฮะเลขหน้าสามตัวนะครับก็จะมี สอง สาม ห้า แปด สาม สาม แล้วก็ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับ ตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือนะครับมีการ work from home มากขึ้นนะครับ เพราะว่าผลนะครับอ่าก็เยอะขึ้นนะครับ ก็นะครับบอกต่อต่อญาตินะครับเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูสวัสดี